สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนวดนำเหนออีกสักครั้งหนึ่ง
แล้วทำไมต้องอย่างนี้ทำไม
ต้องเยี่ยเยี่ยวันนี้เป็นหนวด
จิ๋มจุ๋ม
จุ๋มจิ๋มแหมวันนี้เรามาย่านเก่านะครับ
เอ้ย
ย่านโบราณเลยก็คือย่านแพร่งภูธรวันนี้
อยู่แถวไหนเนี่ยแพร่งภูธรเนี่ย
แพร่งภูธรอยู่แถวหลังกระทรวง
กระทรวงไหน
กระทรวงกลาโหม
อ่ะไม่ใช่มหาดไทยอ่ะ
มาอันนั้นแรกใกล้ๆกันนะ
แหม ตามกระแสไงเข้ากระทรวงไงคือแบบว่าผอไงผออยู่กระทรวงก็เลยต้องมากระทรวง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
พอนี่ใครหัวยำเหรอ
หัว
ครับย่านแถวนี้นะครับก็เป็นแหล่งโบราณสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5
เก่าแก่ เก่าแก่มากมาที่สวยๆแบบนี้เราก็ต้องมีแขกรับเชิญหน้าตาดีเช่นกัน
ช่วยได้เหรอ มี
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเจ
ใช่
มันเหมือนจริงๆนะเว้ยน้องเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
วันนี้ไปไงมาไงครับ
แล้วไงต่อ
ขับรถมาค่ะ
ขอบคุณครับมากเอาไม้ไปต่อแล้ว
เลิกเลิกเลิก แล้วเราก็จะมาเริ่มกันทีละร้านเลยว่าแถวเนี้ยมีอะไรให้จิ๋มจุ๋มจุ๋มจิ๋มกันบ้างไปเลยครับ
อ่ะ
3 วันจากนารีมาก็นาย สิ้นสลาย รักเก่า3 วันจากนารีมาก็เศร้า ลืมว่าเรา รักกัน เหตุใดยายเธอ
ก็มาอยู่กันที่ร้านแรกสำหรับย่านนี้ครับก็เป็นร้านอาหารเกาเหลาสมองหมูนะครับเป็นสูตร
คือคนจีน
คนจีนเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าหน้าตาสมองหมูเป็นไง
มันเป็นอย่างนี้แหละมันมาแล้ว
จืดดึง
ตรงไหนคือสมองหมูชี้ดิ
ตรงนี้นะครับ
เอานิ้วชี้นะเอานิ้วชี้
นี่ครับ ต้มยำสมองหมู นะครับร้านแรก
ไม่เอาหน่อยเจ๊
คือพอกินแล้วนะคะ มันจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเรา เหมือนเรากินเต้าหู้แต่จะนิ่มๆ แข็ง
เอา นิ่ง
ๆ นิ่มแบบแข็งอะงงไหม งง เราก็งง แล้วก็มีแบบความมัน นิดนึงอ๋อข้างในอร่อยแต่พอกินเข้าไปแล้วมันก็แบบ
ทำเยลลี่แต่ว่าใส่เจ กูก็เยอะไป
มีรสของความเป็นต้มยำเล็กๆ เบาๆ แปลกดีค่ะ อร่อย เฮ้ย หนูให้9นะ
8ครับ
9ครับ
9ครับ
9ค่ะ
ก็สรุปก็คือ 8.8 หนวด
เปลี่ยนแปลงรวดเร็วจริงหญิงเร่รวน เหตุใดยายพรวนเปลี่ยนแปรไปอาจจะเป็นด้วยใจชอบฝันจึงทำให้เธอต้อง
มาถึงร้านไอติมกะทิสดณัฐพร
ใช่ครับร้านนี้ก็เก่าแก่
ร้านนี้เขาว่า เด็ดเหมือนกันไม่ธรรมดาเชิญชม
ต้องเปลี่ยนชายทุกวัน รักต้องเปลี่ยนผันเรื่อยไป โอ้รักที่รักเธอนั้นคงไม่มี เธอจึงมี
เสียวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เสียวโดนฟันอ่ะ
โดนฟันแล้วเสียว
เสียวโดนฟันแล้วเสียวมากอ่ะ
นี่คือไอติม กะทิชาเย็น หรือว่า
หนูกิน
หรือว่าชาเย็นอย่างเดียว
ชาเย็นอย่างเดียว
ชาเย็นอย่างเดียว
จิ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
ไม่ได้สนใจเลยใช่ไหมว่า
ไม่พูด ยัดซัดเลยหนึ่งดอก จีนวด
อร่อยมาก
จีนวด
หนูให้เต็ม
คือไอติมชาเย็นเนี่ยมันเป็นรสชาเย็นคลาสสิกแบบที่เรากินกันสมัยแบบ เด็ก
ๆใช้คำว่าเรา
หนูเกิดไม่ทันพี่
วัยเด็กของเรามันคนละเวลากัน
เป็นชาเย็นเข้มข้นรสชาติหวานมันกลมกล่อมแล้วเหมือนแบบเอามาทำไอติมอ่ะหวานหอมมันกลมกล่อมเหมือนเวลาเรากินชา อร่อยอร่อยอะไรเงี้ย
ไอติมหนูให้เต็ม10
8ครับ
คือทุกอย่างอร่อยโดยเฉพาะไอติมชา
ชา
10
ช็อกโกแลตก็อร่อยนะ
เจนชอบเพราะว่ามันคือแนวของเจนเจนให้10
โอ้โหร้านนี้สรุปก็ 9.5 เลยมั้ยเนี่ย
9. สรุปว่าเป็น 9.5 หนวดแล้วกันนะ
มากันถึงร้านที่3นะครับชื่อร้านอุดมโภชนาขายข้าวหมูแดงหมูกรอบมีสตูเนื้อด้วย
สามวันจากนารีมาก็นาย สิ้นสลาย รักเก่า
ค่ะ
วันนี้จิ๊บกินอะไรครับสั่งอะไรมาครับ
ผมหอมอย่างเราต้องกิน หมูกรอบหมูนะคะ นิ่มนะแล้วก็แบบมีชั้นมันนิดนึงนะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบกินแบบ
ยังไง
ติดมันนิดนึงมันจะได้ไม่แข็งมากไงคะแต่ความพิเศษกว่านั้นคือมีเนื้อปูนะคะ เห็นไหมคะ
ก็มันปอเปี๊ยะปูมันก็ต้องมีเนื้อปูดิ
เอาเหรอ
มันไม่ได้ปอเปี๊ยะกุ้ง
น้ำอร่อยมาก
รักต้องเปลี่ยนผันเรื่อยไป โอ้รักที่รักเธอนั้นคงไม่มี เธอจึงมี
สำหรับอุดมโภชนา ก็ ผมให้7
9เลยชอบ
จิ๊บให้8เพราะว่าน้ำอร่อยดีแต่ว่าจริงๆอยากให้เนื้อหมูนิ่มกว่านี้ค่ะ
ชอบน้ำปอเปี๊ยะชอบหมูกรอบหมูแดงแต่ว่าขอไป ลบตรง S ไปหักคะแนน S เพราะร้านขาย S ไม่ชอบชอบเป๊ปซี่ ก็เลยให้8
รวมกันทั้งหมดนะคะได้ 8.5
เราถึงร้านสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราไปกินอาหารคาวหวานแล้วก็สลับไปคาวเราก็จะมาปิดท้ายด้วยอาหารหวานกันอีกทีหนึงข้าวเหนียวมะม่วงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามซอยแพร่งภูธรของเราตรงนี้นี่เองอยู่ในละแวกนี้เหมือนกันใกล้ๆนี้ถ้าเกิดคนเดินไปเดินมาแถวนี้เนี่ยก็คงจะต้อง ได้เห็นกันบ้างแหละเอ้ยไม่ต้องซูมเยอะ
โอ้รักที่รักเธอนั้นคงไม่มี เธอจึง มี จากเรา 3 วันจากนารีมาก็นาน สิ้นสลาย รักเก่า
อร่อยมากอ่ะ
บรรยายไปบรรยายไป
จะบอกว่าข้าวเหนียวทุเรียนนะหลังจากที่แบบไม่ได้กินมานานรสชาติอันเนี้ยมัน
ไม่ใช่อ่ะ
ทุเรียนกับน้ำมันอ่ะ ผสมกับข้าวเหนียวมูนที่แบบว่า นุ่มกำลังดีเม็ดใหญ่ๆคือฟินน่ะ ฟินเล่อย่างงี้ฟินเล่เวลากินเฮ้ยรสชาติเยี่ยมมากเยี่ยม
มิวจะบอกเลยว่ามันอร่อยมากนะคะ
ใช่ไหมน้ำกะทิอร่อยมากอ่ะ
มันดีทุกอย่างแต่ที่ดีกว่านั้นคือฟรีเพราะหนูไม่ได้จ่ายตังค์
ไม่ต้องบอกก็ได้
แรงตรงนั้นหนูชอบ ข้าวหลังชวนมาอึ่งเนาะ
ก็เมื่อก่อนไม่รู้ว่าจะอร่อยได้ถึงขนาดนี้นะครับ แต่ไม่ค่อยชอบทุเรียนเท่าไหร่
ใช่กูไม่ชอบผลไม้
อ๋อของ ไปเลยดีกว่าป่ะ
นี่คะแนนจะให้เต็ม10เลย
ศูนย์
เอาให้เต็มสิ
แต่มันทำท่านั้นด้วย
หลั่นล้าล่าเริง
อาหารกลมกล่อมไป ก็ถ้าว่างๆไม่รู้จะไปไหนเสาร์อาทิตย์ ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ ที่แพร่งภูธรนะครับ มีอาหารหลากหลายใช่ไหมพี่
ถูกต้อง
แล้วไอติมนี่พี่รู้ชอบมาก
สุดยอดจริงสุดยอดจริง
แล้ว มะม่วงนี่ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
โอ้
จริงจริงชอบไอติมด้วยชอบกินไอติมช็อกโกแลตนะคะที่นี่คือแพร่งภูธรใช่ไหม
ไอติม ใช่ครับ
หลังกระทรวงมหาดไทยดีกว่าครับ
เออ
หลังกระทรวงมหาดไทยนะ
สถานที่สวยงามบรรยากาศคลาสสิกอาหารอร่อยมาก ครบทุกอย่างฝรั่งก็มีให้ดู
อืม
โอ้ยสุดยอดแล้ว
สรุปนะครับ แพร่งนรากับแพร่งภูธร คะแนนก็คือ8หนวดนั่นเอง
ทำไมอ่ะ
อาหารอร่อยแต่ว่าอากาศร้อนไปนิดครับบ้านเราก็อย่างเงี้ย
ไม่นิดนะ
ไม่จริงจริงวันที่เรามาวันนี้คือมันเหมือนแบบฝนจะตกด้วยไงคะ
อ๋อใช่ใช่อบอ้าวเนาะ
แต่ถ้าเรามาในช่วงที่ เย็นกว่านี้มันก็
อือฮึ
จะอากาศดีกว่านี้แต่
ใช่น่าเดินด้วย
อาหารหมดไงเราก็เลยต้องเลือกมาในช่วงที่อากาศร้อนหน่อยซึ่งก็ได้อย่างเสียอย่างนะคะก็ทนอากาศร้อนนิดนึงแต่อิ่มท้องก็โอเค
ก็จะร้อนมันก็จะร้อน
ใช่
อย่างวันนี้ก็
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณน้องจิ๊บ
แขกรับเชิญน้องจิ๊บ
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
แต่
อิ๊ว
พี่เจไม่ต้องขอบคุณนะ
พี่เจไม่ขอบคุณ
เย้
เพราะพี่เจนได้นี่ไปละ